ส่วนใหญ่ที่สุด หรือโดยสรุปที่สุด มันเกิดมาจาก การไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเกิดมาทำไม ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่แหละ ลอง พิจารณาดูตัวเองว่ารู้ไหมว่าเกิดมาทำไม พิจารณาโดยสุจริตใจไม่เข้าข้างตัว ไม่เข้าข้างกิเลส รู้ไหมว่าเกิดมาทำไม ถ้ามันรู้ว่าเกิดมาทำไมจริงๆมันก็จะดำเนินชีวิตถูกต้องไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ เดี๋ยวนี้มันยังโง่อยู่โง่อยู่อย่างมาก ที่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ก็ปล่อยเคว้งคว้างไปตามความคิดนึกชั่วขณะ เกิดมาทำไมไม่รู้ ก็เท่ากับไม่รู้ว่าอะไรเป็นจุดหมายปลายทาง ของการเกิดมา มาจากไหนก็จะไปที่ไหน มันก็ล้วนแต่ไม่รู้ทั้งนั้น ที่จริงจะมาจากไหนนี่มันก็ยังรู้ยาก เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ รู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีมาแล้วมันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันมีความทุกข์อย่างไรอยู่ แล้วก็จะต้องพยายามดับความทุกข์นั้นเสีย แล้วความทุกข์อะไรจะเกิดขึ้นมาอีกก็จะพยายามดับเสียดับเสียดับเสียจนหมดจนไม่มีทุกข์ เหลืออยู่แต่ประการใดเลย ควรจะเรียกว่าอันนี้ละมั่งเป็นจุดหมายปลายทางของการเกิดมา เพราะว่ามันหมดปัญหาหมดความทุกข์ โดยสิ้นเชิงแล้ว แม้อย่างนั้นก็ยังไม่รู้ ก็ยิ่งไม่รู้ว่าจะต้องดับทุกข์นั้นอย่างไรด้วย เพราะไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ แล้วก็อาจจะไม่รู้ข้อนี้ไปจนกระทั่ง หน้า ตายเน่าเข้าโลงไป ขอคิดดูดี เมื่อไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมมันก็ ก็ทำไม่ถูก ก็ทำการเป็นอยู่ไม่ถูกดำเนินชีวิตที่เป็นอยู่ไม่ถูกมันก็เต็มไปด้วยความผิด เรียกว่าดำรงชีวิตผิด